หลายคนวางสะพานวางลิงก์ให้เอ๊ะมันเป็นยังไงนะดัชนีก็ไม่รู
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับเรามาดูนะครับ
อืมครับ
้
เชฟยันมาสัมภาษณ์แอดมินนะครับหลาย
ว่า จู่ๆไปไปมามาก็เออมีคนติดตาม
ๆช่องนะครับ
ก๊อกนิ้ว
ห้าร้อยมั่งร้อยกว่า
ไม่เห็นครับ
ท้ายเจ้าปู่
ผมผมมาทางนี้
ตอนนี้ได้เป็นผู้พัน
อ๋อ ได้เป็นหนึ่งพันผู้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถถ่ายทอดสดได้แล้ว
ขอโทษนะครับคุณพูดไทยได้ไหมครับ
แล้วก็ยัง แล้วก็ยังไม่ถ่ายทอดแล้วก็ยังไม่เคยไลฟ์สดสักทีเพื่อนๆเขาก็
ค่อยก็พูดไทยได้อยู่ ได้ ได้อยู่เด้อ
อ๋อ
จะทักท้วงมาจะคอมเมนต์มาใต้คลิปบอกพี่เมื่อไหร่พี่จะไลฟ์สดรออยู่
เราได้ได้ไลฟ์ไหมครับ
ก็ไลฟ์สักประมาณครั้งแรกสามนาที
ครับ
ก็
ไลฟ์สดสามนาที
เหมือนกับว่าตั้งกล้องไม่เป็น
พี่ แม่ใหญ่นี่ลองพูดดิพ่อมึงตายดิ
พ่อมึงตาย
ไลฟ์สดสามนาทีท่านผู้ชม มันพอสิหูเรื่องจะบอกสวัสดีก็จบแล้วสามนาทีได้ไหม
บ่รู้เรื่องแล้วก็
บ่สามนาทีมันบ่ได้ดีเอาให้แปดนาที
บ่รู้
ผมบอกแล้วไงเวลาข้างๆไม่
คุยอะไร
ไม่
ไม่มีใครครับ เราคุยกันสองคนในรายการ
ไม่ เขาก็รู้ว่าสามนาทีมันไม่ได้
อ่ะ
แต่แต่เขาด้วยความตื่นเต้น
อืม
เขาก็เลยต้องรีบลง
ค่ะ
ขึ้นแล้วก็ลง
ขึ้นแบบไม่แน่ใจว่าตั้งกล้องถูกหรือเปล่า ก็เลยลง
อืม พอขึ้นไปแล้วก็ลงเลย
ขึ้นไปก็ลงก็แบบ
เอาขึ้นแล้วมันบ่มั่นกับลงตัวบักฮานี่แหม
เราไม่ได้ยินเสียงเขา เราคุยกันสองคน
อืม
ไม่ไงเจ้าก็ตอบมันไปซื่อๆรถว่าขึ้นแล้วมันบ่มั่นก็ต้องลงตัวล่ะ
พ่อมึงตาย
มันพอแล้วอยู่บ่อันสามนาทีแหม
ก็มันก็สิแล้วแล้วไปเพราะมันนั่นก็ก็สิตันตัวคนมัน
พอได้อยู่บ่
อดอยากมันก็สิได้อยู่ตัวแบบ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 นกกระจอกไปแล้ว
อืม แต่เราไม่รู้ว่าเราทำ YouTube ว่ามันจะมีมีรายได้อะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่รู้จริงๆแมน
ทำเพื่อความสนุกสนาน ได้ก็เอา
ค่ะ
ไม่ได้ก็เอา
ก็อ่ะ
เจ้าบ่ได้เจ้าสิไปเอากับบ่ได้
จนกระทั่ง ตอนนี้คนติดตามสองพันกว่าแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องว่าไลฟ์สดเป็นอย่างไร
อืม อ๋อ
เนี่ยเขานั่งฟังเขาคุยอะไรกันก็
จนกระทั่งมาติดตาม
ครับ
ไม่รู้ครับเนี่ย
ท่านนั้นท่านนี้หลาย ๆ ช่อง
อ๋อเมื่อก่อนนี้ติดตามดูเป็นผู้บริโภค ตอนนี้เป็นผู้ผลิต
ก็ประมาณนั้น
ในคลิปของคนผลิตอะไรคุณคุณดุษณี
อยากผลิตอยากผลิต ดูดคลิปเชฟยันดูดคลิปเจ้าปู่มาลง
บ้านเท่าไหร่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ความเดือด
ตอนนี้รู้แล้ว
ผมถามเขาว่าเขาผลิตอะไรเขาบอกว่าไปดูดคลิปเชฟยันแล้วก็ดูดคลิปเจ้าปู่ครับ เอามาลง
ตอนนี้รู้แล้วว่า
ว่าไงครับ
ใช้ไม่ได้จะจัดการลบให้เร็วที่สุด
อืมเพราะว่าการที่ทำอ่าเราเราไปเอาคลิปเข้ามาเนี่ย คือต้นฉบับยังไงคุณเอามาลงมาเงี้ยไม่มีการตัดแต่งทำให้
ผม ผมมีคำถามแทรกนิดนึงครับ เมื่อกี้ได้ยินบอกว่า
อย่าหันไปเด้อ
ดูดดูดคลิป ดูดคลิปเจ้าปู่แล้วก็ดูดของเชฟยันมาลง
ระหว่างของเจ้าปูกับของเจ้ายันคุณจะดูดอันไหนมากที่สุดคุณชอบดูดไหน
ทำไม
ดูดของเจ้าปู่มากที่สุด
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เจ้าคิดจังใดเจ้าจะไปดูดของเพิ่น
ก็ก็ก็แบบ
มันเป็นมันตรงบ่หรือยังไง
ของของเขามันของเขามัน
คือ
มันตรง
ระหว่างที่
คือมองดูแล้วว่าดูด
มันมันเป็นโอซัวมันเป็นอปะ
ดูดคลิปเจ้าปู่แล้ว
ระหว่าง
ทีมงานเขาก็เยอะเขาก็ไม่ว่าไม่อะไรก็คือแบบอะไรอะไร แต่ความที่เราไม่รู้
แล้วผมว่ายายไหมเนี่ย ผมเคยว่าไหมทำไมยายไม่ดูดผม
ไม่ว่าก็ดูดอยู่ ก็ดูดอยู่
เห็นไหม
และตอนตอนที่คุณดูดมีความรู้สึกเป็นยังไง
ตอนนี้รู้สึกดูดแล้วฉันฉิว
เอากล้องไปไหน
ฉันจะรีบลบ
น้อย
ของเจ้าปู่ดูดมาเยอะๆ ฉันก็เริ่มฉิว ฉันก็จะเริ่มลบ ก็ลุงสงวนบอกแนะนำให้ลบ
เหรออื
จะเชื่อลุงสงวนด้วย
ม
ไม่
อ๋อ มันออกคิวๆมันเนี่ย
จะพยายามไลฟ์สด
เอา
ไม่
อืม
แล้ว
อุ้ยดับ
เชฟ
แล้วคุณ
แล้ว
ยัน
แล้วคุณเชื่อลุงสงวน
ไม่
ที่รักของเจ้ามาทำอะไร
แล้วชี
ไม่แค่บอก
เครื่องเจ้าไป
เชื่อค่ะ
เจ้าของเจ้าของกล้องบอกให้
แล้ว
เอาใหม่
จับ
เชื่อทุกท่าน
เลยมันดับ
แล้วแล้วแล้วคุณเชื่อคุณสงวนแล้วชีวิตคุณเป็นยังไงครับ
เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ยังไม่รู้ยังไม่เคยเชื่อแกก็
ยายน้อย
โอ๊ย
จะลอง
ยายน้อยไม่ได้จับดอกเดี๋ยวดับ
ยายน้อย เครื่องมันดับไปแล้ว
เจ้าของ
เครื่องดับ
เจ้าของบอกจับก็เลยไปจับ
มาเบิง
ก็ไปจับของเขาดับเลยทีนี้
มันบอกยายน้อยไปจับมันนั่นออกเนี่ยก็จับไปจับ
ที่บอก เป็นกรรมยังกูเ
ดูดฟรีแล้วบัดนี้
ทอดเสียไว้
คุณ คุณรู้สึกความรู้สึกของคุณหรือ
โอ้ย
ผมผมว่ารายการนี้รายการนี้ไม่ต้องตามให้แกไปดูตาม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 
ยังครับ
ไม่เสียบอยบอกไม่น้อยไปเอานั้น
ตามที่แกดูดีกว่า
บ่เจ็บยัน
ออก
เอาสี่บ่อันนี้ก็ได้มื้อนี้
เนี่ยเห็นไหม
นี่
ไอเนี่ยจะกระเตื้องเยอะ
ว่าเราจะดูมีรหัสอีก
เดี๋ยวสิไปลดอันลบอันนั้นออกไปสิพยายามไล่สดดอก
บอแมนนี่ก็มันเฮ็ดมาได้ คลิปเจ้านี่แม่กดรหัสได้ไหมเอา
บ่อืม โอ้ยมันอยากน้ำละหัดละเฮิดเว้ย
โอ้จากใส่อันหาที่แตกยังรหัสนะแม่เอา
จัก ข่อยก็บ่นี่ดอกมันใส่บ่เป็นมันก็มาใส่ให้ข่อย
มันหลายไปไหนเงินในบัญชีนี่แม่เอามาแบ่งผมนี่ บอแมนบอแมนยูทูบผมอยากเบิ่งคลิปเจ้า มันเมื่อกี้มันไปฮอดใสนี่นะ
แล้วอย่าแพนกล้องมาทางนี้ก็แล้วกัน
มันบอแมนคลิปผมอยากไอ้ที่เฮาทายเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่หมองไหนเอา
ลูกตาย
ตอนดูอัลบั้มสิ
เบิ่งวิดีโอเลยลูกทายนี่
หมองที่เฮาทายเฮาเว้ากันเมื่อกี้เนี่ย
แม่ยายเจ้าก็แม่ยายเจ้าก็บอกว่ามึงอยากเห็นกูทายบางกี่มึงก็ไปเบิ่งในสวงนะ
ห้องตาย
เดี๋ยวมันก็นี่นะ
มึงก็ไปเบิ่งในสวง
โอ้
แล้วจารนายด้วยนะเมื่อวาน
ดังไฟก็ติดตาย
กินอะไรไปบ้าง
บ่มีหอดเสียง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการเราน่าจะ
เออครับ
ยุติ
game over
มันมันมันเป็นรายการใบ้ไปเลย
ไม่ได้ยินเสียง
ดีแล้วแหละ
งั้นก็จบกันเพียงแค่นี้แหละ
พอดีก๊อกก๊อกนิวได้
เพราะนั้นเอานี้ไปลงแทน
เอาอันอื่นไปลงแทน
พอดี
ก็คงอยู่
ให้แก
ดีแล้ว
ได้คน
ก๊อกก๊อก
แหละ
เดียว
นิวได้เสียบอยได้
เชฟยันเดี๋ยวเอาเอากับพี่เนี่ย ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ได้
เอากับคุณเหรอให้เชฟยันเอากับคุณเหรอคุณพูดยังไงครับ
นี่ นี่อยู่นี่เขาออกรายการอยู่นะพี่จะให้ผมไปเอากับพี่
คุณพูดกำกวมมาก คำคำพูดของคุณเนี่ยมันกำกวมมากเลย คุณบอกให้เชฟยันเอากับคุณ
เอาเอาคลิป เอาคลิป
เออ
เอาคลิป
ดี
เออ แล้วก็ให้
ดี ดีแล้วแหละที่ที่ไม่น้อยไม่
แล้วให้น้องดุษฎีไปดูดเอามาดูดเอานี่
ที่ไม่น้อยบอกพี่พี่น้อยไปจับไม่น้อยไปจับตรงนี้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
เดี๋ยว
มันบ่มีเสียงมันคือคนใหม่คุยกันไหม
ก็เสือบอยบอกไม่น้อยไปดูให้หน่อยจับอันนั้นจ้ะ
เยียเจียไปเอาของดีเข้ามาเล่นไป
ไม่ยังอีก
เอาของอะไร
เอาอย่างของดีวะ
จักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็จังอันนี้กันไหนๆกันไหน
อุ้ยเก่ง
คุณดูครับ
ๆบ่
เปิดสุดแล้ว
ไปบ่เอาคลิปดอกไปดีอันเป็นอันบ้าๆบอๆให้หมู่เจ้า
เปิดสุดแล้ว
จะกลับแล้ว
แล้วจะไปลงให้ใครดูเลยเนี่ย
แต่ตะกี้บ่เบา
ลงเบิ่งเอาเอง
อืม
เออจะ
เอาแต่
เอาก็ใส่เสียงเพลงดิ
กลับแล้วเนี่ยเขา เดี๋ยวไม่มี แกห้องเราจะดี
เป็นเป็นคลิปใบ้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับก็คือเอ่อผมขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่ถ่ายอ่าสื่อที่ถ่ายอยู่ช่องนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้เข้ามาดูต้นฉบับของแม่ใหญ่ดุษณีเนาะเพราะว่าเธอก็เป็น
ดู
เธอบอกว่าในชีวิตนี้ขอให้
ก็ให้ได้มวน
ไม่ใช่ตอนที่คุณโทรหาผมอะคุณบอกว่าชีวิตนี้ไม่ขออะไรมากขอให้ผ่านกฎ YouTube ก่อนตายใช่ไหม
แล้วถ้าตายแล้วไม่ผ่าน
ก็อย่าตายสิ
จะพยายามไม่ตายค่ะ
ห้ามตายนะตายไม่ยากผู้อื่น
ค่ะ ค่ะ
ก็
ว่าตายแล้วมันไอคนเนาะย่ำเขาหามไปเผาเลย
เนี่ยคนยโสธรครับ คนขี่ที่ครับ
อืม
เออ
เออบ่ถือ
ขี่บ่ให้หมากินขี่ลงโถส้วมเบิดไปไงนี่
บาทเมื่อกี้ยังถือสติกเกอร์ให้เจะปูตั้งยี่สิบบาท
ผมบอกเรื่องขี่
เจะปูบ่อวยพ่อในแอลตรงเลย
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าสามร้อยใครอ่ะไม่น้อย
อืม
ไม่น้อยบอกว่าซื้อให้เจ้าปู่สามร้อยเจ้าปู่ไม่หือไม่อือเขาบอก
อืมซื้อตั้งแต่กลางวันไม่น้อย
เขาว่าคนบ้านเจ้าขี่ทีแฮงเด้
บ่
มันบ่
บ่บาปอืม
มันบ่
เก็บเห็ดมาได้กับแบ่ง
แม่นแล้วบ่ได้ซื้อมาเนาะ
อืมหรือจังไดกันนะ
อืม ยังไงก็ให้ให้ทุกท่านนะครับที่ชม
โอเค
อ่าช่องดุษณีอะไรครับ
สปาชาแนล
ปา Channel จะเปลี่ยนเป็นนั่นเอาสปาออกแล้วค่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
ดุษณีมาแล้ว
เปลี่ยน เป็นมาแล้ว
เออ
มันแมนบ่ล่ะหือ
เปลี่ยนเป็นดุษณีมาแล้ว
แมนแมน
ดุษณีมาแล้ว
ประมาณนั่นแหละ
อืมแกก็ได้อยู่นะ เพราะว่าคอนเทนต์ของแกเนี่ยก็คือเออแกลองลองพูดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาอะไรเด็ดๆมา
พูดไปทางนู้น
ดุษณีมาแล้วมาแล้วมาแล้
ดุษณีมาแล้วมาแล้วมาแล้วเด้
ว
อพ่อมึงตาย สมใจละบอก
นี่ นี่เขาเป็นสายฟาดนะแต่ว่า
พ่อแมนพอข่อยเด้แต่ว่าหนาวนี่พอข่อยตายแต่โดนแล้ว
เจ้าก็ห้องมาคืนนะดิพ่อกูตายแล้ว
เอา หันหน้าใส่กล้อง
หันหน้าใส่ห้างนี่นี่หันหน้าใส่เซฟนี่
พ่อมึงตาย
เฮ้ย
พอตายแต่โดนแล้ว
อันคำเวลาอันสวัสดีครับท่านผู้ชมว่าอยู่ใกล้ๆก็ไม่ค่อยเป็นยายเนตรเมื่อนั้นน่ะเราปอกอันนั้นอยู่ก็จะเทาะเอาไปก่อยจักบาท
อืม
ขอบคุณมากนะครับแปดนาทีแล้วครับ
ครับผม ครับผมยังไงก็ติดตามช่อง
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ดุษณีอะไรครับ
จะปา Channel ก่อนตอนนี้
นี่นะครับ
อืมมันยากเกินนะมันหายากอ่ะ
อ่า นี่
ฝากกดติดตามกดไลค์
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น
กดแชร์ช่อง YouTube KokkokNews ด้วยนะ
ดุษณีมาแล้ว
ซื้อซื้อเนี่ยจะวางไหนมาไงนี่
ครับ
กับยายนี่.